ปูตามจ้า
พ่วงเท่าใดล่ะนี่
พวงละร้อย
พ่วงละร้อยเขาเจ้าซื้อไปลาบบ่ปาน
ลาบไปก่อย
ลาบก็ได้ก้อยก็ได้
ปิ้งปิ้งมัน
ปูตามซื้อมาลาบแซ่บๆเนื้อมันหลาย
จ้า ปูตามเนื้อได้เด้อค่ะ
เนื้อหลาย
เป็นกิโลจ้าโลร้อยห้าสิบละเป็นถุงถุงละห้าสิบจ้ะ
โลเท่าไหร่ โลถุงนำบ่
อันนี้เป็นถุงนะคะ ห้าสิบอันนี้เป็นกิโลค่ะร้อยห้าสิบ
กิโลร้อยห้าสิบ แซ่บอยู่ โอ้บรรยากาศสีมึนๆจักหน่อยหนึ่ง เนี่ยบ่เห็นภูเห็นผาด้วยพี่น้องครับมื้อนี้ พี่น้องฝั่งลาวกำลังเดินทางมา เหือก็จอดพอดีหัวซุบเขาฟังพอดีเลยฮอดฝั่งบ่ได้ย่างไกลปานใด เหือบ้านใดเนาะ ในบรรยากาศขนาดเลย สุดยอดบรรยากาศครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือบ้านด่านครับอำเภอโขงเจียม อุบลราชธานีครับ โอ้เราห่อใส่ถุงมาฝนตกห่ำ ปาดไม่ยังกันนี่
ไม่ไงเอ้ย
หอยว่าสัน
เออเออเออเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นให้เขา
มีหอยมีติ๊บเข่า ไปแล้ว มื้อนี้แห้งมาสวยกว่าเสาวังหันอีก
จ้าฝนมันตกจ้าจะมีหอยเดือหอยหอมเด้อจ้าเด้อบักขอเด้อ
ฝนตก หอยเดือหอยหอมบักข้อ
ตามเด้อจ้า
กระปูตามก็มี โอ้ยหลาหน่อยได้ยังน้อนี่ <laughs>
จ้า
ฝนก็ตก
พี่น้องเอ้ยฝนตกหลายล่ะ
พี่น้องเอ้ยระวังเมินเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยคันบ่มาก็ขึ้นหอดที่เฮ็ดจังไดล่ะ
เอามาก็เจ็ดหอดแล้ววะ โอ้ยแม่ข่อย เฮือบ้านไหนเพิ่นหากับมาฮอด เฮือบ้านหยัง บ้านอิหยังเกาะ บ้านใหม่
โอ้ยมันค่าเสือก
เฮือบ้านใหม่
บ้าบ่ได้เด้
มื้อนี้นี่มีหอยเดือหอยหอมกับกบหน่อยบ่ทันได้มีบ่เนาะ ทันได้มา ขึ้นมาว่างแล้วทั้งนี้บักทั่ว โอ้บักทั่วตัวนี้
มันก็ไปทางนี้
เอื้อยมีปลากดบอล
บ่บ่มีมันเนี่ย
โอ้ยรอบนี้บ่มี
มีแต่ปลาปากจ้า
รอบบังหันบ่ทันปลากดแล้วเขาเจ้าเมา
เออ
มีพ่วงเดียว
มันมันปลามันบ่หลายบ่มันบ่มี
มื้อนี้บ่ได้มาซ้ำ
ปูตามจ้า
ปลา
พ่วงเท่าใดล่ะนี่
พวกละร้อย
พ่วงละร้อยเขาเจ้าซื้อไปลาบบ่ปาน
อืมลาบไปต่อย
ลาบก็ได้ก้อยก็ได้
ปิ้งปิ้งมัน
กูตามซื้อมาลาบแซ่บๆเนื้อมันหลาย
จ้า ปูตามเนื้อได้เด้อค่ะ
เนื้อหลาย
เป็นกิโลจ้าโลละห้าสิบละเป็นถุงถุงละห้าสิบจ้ะ
โลเท่าไหร่ โล ถุงนำบ่
มาเรื่องนี้ก็มาเรื่องนี้
อันนี้เป็นถุงนะคะ
อืม
ห้าสิบอันนี้เป็นกิโลค่ะร้อยห้าสิบ
กิโลร้อยห้าสิบ
จ้า
แซ่บอยู่ เนื้อมันหลาย
เนื้อได้ค่ะหอยหอมกับมีค่ะหอยหอม
ใช้ไหลมาไหน
มีหอยเรือจ้าถุงละห้าสิบจ้า
หอยเดือเท่าไหร่ หอยเดือถุงละห้าสิบ
จ้า
มาขายของ
เอาหอยเดือที่ซอย
มามา
เอาซอยซอย
หอยเดือถุงหนึ่ง
อันนี้
จ้าโอ้ขอบคุณขอบคุณนะ
นี่มาว่า ต้องหาที่บาททัวที่บาทค่ะ นี่นี่เอาใส่รถมันเปียก
เอาเอาสองถุงกันนะเอาน้ำเก่าก่อนสิบ
เอาอันหนึ่งก็พอ
โอเค
หาจะได้น้ำมันอ่ะนะ
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า นี่ปูตามเด้อจ้าเออนี่เด้อค่ะทางล่าวเด้อปูตามโลร้อยห้าสิบค่ะหอยเรือถุงละห้าสิบบาทค่ะมีหอยหอมโลร้อยห้า
คากบ่ว่าวันนี้เงินเปียก
สนใจสั่งได้ค่ะเบอร์โทรศูนย์
ว่ายังซอยกูอ้วนเอาเนี่ย บ่บ่เบิดแล้วเลยค่ะ
แม่นบ่เอ้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยปลาขึ้นบางเรื่องนี่ได้บ่ได้บ่
ไอ้ก็หน่อยอันนั้นนะที่สีไปปะ
หอยเฮีย หอยเฮีย ทางนั้นมันยังกันทางนั้น ป๊าด ขี้โปมขี้โปม
ตั้งไผ ตั้งไผ เอาที่โปมเนี่ย
กุ้งนี่ดิกุ้งน้ำโขงครับ กุ้งจากน้ำโขงว่าสิตัวใหญ่ครับกุ้งตัวนี้ มาเขาเจ้าก็สิมา ว่างอยู่นี่ครับหน้าด่าน สาวแหล่
โฟมร้อยเก้าบาทค่ะ
เพิ่นได้ซื้อสาวแหล่ นี่บ่
แล้วเด็กคนงานนี่แหละเฮ้ย
ผู้นี้บ่อนนางเอกนี่มีเสียขันแม่นผู้นี้อยู่บ่
นี่แหละนี่แหละค่ะเขาเป็นนางเอกสองเพิ่น ฮะนี่นี่กิน
สาวแหล่บ้านนา
โอ้ยแจกไปเลย ร้อยเก้าบาทค่ะที่โฟมมีหูนี่กับโบจอ จอให้แม่น
เท่าใดร้อยนั่นเท่าใด
ร้อยยี่สิบค่ะตัวนี้มันมีเจ็ดสิบโตค่ะ
โอ้เจ็ดสิบตัวร้อยเศร้าเงินเนาะ
แม่นแม่นธรรมดาเขาขายอัน
ร้อยเศร้าเงินไทย
หกสิบโตร้อยบาท
อืม
หกห้าสิบโตร้อย สองถุงมันเอาดิของบักกระบูฝั่ง
จิโปมจิโปม กบหน่อยบ่ทันได้มีบ่
นี่เด้กบหน่อยค่ะ
กบหน่อยขายจังได๋ฮะครับ
นี่นี่กบหน่อยค่ะทงหาสิบบาท
ถุงละห้าสิบ
บักทัวก็มีนะค่ะมาสิบบาทค่ะ
บรรยากาศเพิ่นกำลังมากับสิวนหัวจักหน่อยหนึ่งครับกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของครับ
นี่เด้กบหน่อย มันจะอยากไล่กบอ้วนค่ะหมอจะต้องซื้อกบบ้านเจ้ากบเตี้ยพี่น้อง กบบ้านข่อยเนาะมันอยู่น้ำไห้หน้ามันก็ตายาวแต่ว่าเนาะ
มันเอาไปโดดข้ามคันแท้บ่
บ่มีไผเดี่ยงมันเออ
มันเอาไปโดดข้ามคันแท้แล้ววะ
แม่นบ่มีไผเดี่ยงมันนะ มีคือกันกันจะสิเอาแบบมันอ้วนเอาบอกข่อยจะมาให้ นี่คือกันเด้อแบบต้นอ้วนนั่นขาสั่นๆ
มื้อนี้แม่ค้ามาสวยจังหน่อยหนึ่งครับฝนตกครับมันเดินทางมาหยากกับสิมาสวยประมาณแปดโมงกว่าแล้วครับมื้อนี้แปดโมงกว่าๆแล้ว อ้าจิโปมเหรอ มันก็ราคามันสิบ่เท่ากันปานใดราคาแต่ละมื้อนะจิโปมคือกันบางเทื่อพี่น้องถามก็อาจจะ ตอนมาเบิ่งราคามันจะบ่เท่ากันครับแต่ละมื้อนี่บ่คือเก่าเด้อครับแต่ละนัดก็บ่คือเก่า มื้อนี้ร้อยเท่าใดร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบมื้อหน้าก็จะเป็นร้อยหนึ่งสินะ
ลงหาดก็บ่ได้เจ็ดสิบได้หรอก
แม่ค้าจาก
ลงหาดมีแต่สิบห้าโตเท่าร้อยบาทลงหาด
บ้านใหม่ สาวแหล่แล้วซื้อแหล่
สิบห้าโตได้ร้อยบาทนะ
<laughs> อันนี้จะเป็น สินค้าต้องห้ามพืชสวนสิบเอ็ดชนิดนะครับ ทุเรียนซื้อได้มากทุเรียน นี่แหละตามนี้แหละพี่น้อง ข้อยกเว้นหมายถึงส่วนของพืชที่สามารถส่งออกได้ที่เพิ่นติ๊กไว้เป็นสีเขียวก็คือส่งออกได้ มาขับรถสิ่งมา มื้อนี้เฮือเขาสวยน้อยหนึ่งครับเขาสวยสวยเลย ฝนกระตก ทำงานกับบรรยากาศฝนตกแข่งกับเวลา ฝนตกดีดี แม่นตกแต่เมื่อคืนมาอยู่นี่ ตกเบิดคืนเลยบ่ปาด อยู่นี่นะอยู่โขงเจียมนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเหือมื้อนี้ โอ้โห ไปแล้วรถสิ่งเรา มื้อนี้มีแต่เหือไก่เขามาก่อน
แล้วเขาให้ลงเนี่ย
เหือไก่เขามาก่อน บ้านด่านครับอำเภอโขงเจียมเบิ่งที่ล่ะ
เอา ผู้สาวงามๆพร้อมเลย
วิวบรรยากาศพี่น้องผู้ของ
มีผู้สาวงามพร้อมเลย
ใช่ล่ะ
นั่นคือทางหน้าสามสาวงามๆเลย
ว้า ผู้สาวก็มามาสมากับป๋าวันครับมื้อนี้ก็สิบ่เห็นกันจักหน่อยเด้อเห็นแต่ข้างหลัง
ครับสวัสดีครับ
สบายดีกับป๋าวันครับมืดเป็นมืดป๋าเลย
เออมือเดี๋ยวจะได้แล้วเอาตามมือละ
มืด
คือเข้าคือเดิมผู้ได้มักภาพบรรยากาศแนวนี้
ผู้ ผู้ของเนาะทั้งหลังเฮานี่วิวสวยสวย
ชื่อผู้ใดเพิ่นเคยเคยถามเพิ่นหลายเทื่ออยู่
ผู้ของผมจื่อได้อยู่ อันนี้ว่าผู้ของผู้ของ
มายำได้ก็ถามยำนั่น
เออ
เอาเขาเลยรถมาแล้ว อ้าวแล้วว่า
เออ พอดีเขาพอดีตัวหัน
ว่างแล้วเขามองเยอะ เดี๋ยวบ้านแน่ เขาตื้อเขาตื้อครับ
คำตื่อบ่เนี่ย
แท้ๆเลยเนี่ย ตื่นแท้ๆเลย เขาตื้อแท้ๆเลย สารวันสารวัน
คำตื่อแขวงสาละวัน
สารวันก็จะประซักเนี่ยมาเนี่ย บ้านคำตื้อ มานั่นกลุ่มมานำ เออ มาดี
ใส่ผู้สาวงาม อ๋อติโท
สร้างห้าไรเด้อเพิ่นนี่
ผู้สาวบ้านใดนี่คำตื้อบ่
กลุ่มนั่นกลุ่ม
อุ้ยระวังหมื่นนุ่นกลุ่ม
แม่น
ระวังหมื่นเด้อ โอ้ยงามอีหลี
สาวงามงาม
นุ่นกลุ่มแล้ววะ สารวัน
โดนกลุ่ม
ดอนกลุ่มบ่
เดินกลุ่มกับกับกับธรรมชาติ
โอ้ดอนกลุ่มจำปาสัก ให้อ้ายทายแหน่จักหน่อย บ้านยังเกาะบ้านเจ้า
บ้านลอนกุม
บ้านดอนกลุ่มอู้ยสวยเถอะวิวแบบอย่างงามเลย มาซื้อบ่นี่ มาซื้อของมาซื้อเครื่อง
มาซื้อเครื่องแล้วก็
เจ้าซื้อหยัง
เจนนี่
ฮะ
เจนนี่
เจนนี่ป้าดสาวเจนนี่ซื้อออกลูกครึ่งบ่ บ่ครึ่ง <laughs> คนสวยคนสวย พอคนงามโดนๆเถื่อครับมื้อนี้ฝนตกครับมันสิมาสวยจังหน่อยเนี่ย เห็นไห้เห็นหน้าแล้วเหรอวะ
เนี่ยแล้ว
แล้วแล้วดำหน้าเป็นอยู่บ่เจ้า เป็นหนึ่งเขาเป็นอยู่บ่ โอ้ยเป็นเวอร์ชันแนลตัวนี้ โสดอยู่บ่ นี่อย่าคือถึงตี โสดพวกสาวเจนนี่เนาะ วื้อคนงามคนงาม ผู้สาวบ้านใดเนาะ โอ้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 บ่อยากได้ช็อตเด็ดเด้อบ่เอาช็อตเด็ดเด้อ <laughs> คาราดตั้มเลยเนาะ ค่อยๆย่างเด้อหล่าเด้อ
สอบสอบเพชรมีนะเอาลงบุบประยัดนี่
อุ้ยปลาน้ำโขงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปลาเนื้ออ่อนบ่นี่
แมน
ปลาหยังในบุปลาโคบปลาเพาะปลานางมีฮอดกุ้งบ่หั่น กุ้งก็มีตัวหนึง <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศครับก่อนเพิ่นสิ ลงไปตลาดครับเพิ่นสิขนของขนเครื่องขึ้นมาเฮาก็สิมาจอบเบิ่งว่าเพิ่นได้อีหยังมาฝากมาตอน
มันก็แค่ออก
มาค้ามาขาย ได้กระตาเป่าได้ติบข้าวห่อมาพร้อม
บ่เป่าและติบเขา มีเขาแล้วเนาะ
<laughs> ติบข้าวมีข้าวพร้อม โอ้ลงไก่กว่านี้บ่ได้ย้านเหมือนพี่น้อง แต่ว่าจิโปมมื้อนี้มีแล้วเด้อผู้ใดถามหาจิโปมเสาก่อนๆครับ จิโปมจิรอเขาเจ้าเอิ้นจิรอทางนั้น
เออ
ทางเฮาก็สิเอิ้นจิโปม คันจิรอบ้านเฮาอีกแนวหนึงเนาะปลาแม่นบ่
แม่นแม่น
ตอนนี้เพิ่นเอิ้นจิรอจิโปมครับ
กับหอยเดือ หอยเดือ
หอยเดือหอยหอม เอา ลำนี่คือมีแต่ผู้งาม
น้องน้อย
นะเพิ่นแจกขนมมาลูกเพิ่นแจกขนม
โอ้ยทุกที่ล่ะ
มาตู้ดอก จับพวกอยู่
โอ้จักความอยู่ตัวนี้ โอ้แล้ววะ
อ้าว
อยู่รางวัลที่หนึ่งเด้อแล้ววะใหญ่ บาวันครับช่องวันนานา แม่นบ่
แม่นวันนานา วันวิถีไทยลาว สองช่องแล้ว
สองสอง
แล้วแต่สิลง กำลังมากันนี่โอ้ย อยู่ท่าผม น้ำแห้งเนาะน้ำแห้ง
อืม
น้ำค่อนข้างจะแห้ง เบิ่งเรือสู่น้ำ เป็นปลาครับแมงขี้โปม แมงขี้โปม
ได้กระตาป่าวะนี่ ป่าแล้ววะ
ท่านหอดสิได้ที่มาเบิดกับตะปา
มีแขวะมีแขมากบ่นี่มีแขวะ
เขี่ย
ฮะ มีแขอยู่บ่
แค่น้อยแค่ใหญ่ โอ้ยขอสมยานหมื่นแต่เฮ้ย
ห่วยห่วยย่างดีได้
เห็นยังสี่ก็โอ้ยไปตาจะได้เนี่ย
ลงตามห้องหนักเบิ้ง
เอาจีดีเด้ออีแม่
ยังไว้ยัง ยังไว้
เออประมาณ
ใหญ่แล้วประมาณเรา
เริ่ม
ได้
ปลาน้องตู
เขาเทียบท่า บ้านหยังคือตีมาแต่ทางพุ่น บ้านหยังคือตีมาแต่ทางพุ่น
แล้วมาถึงคนเนี่ย เดี๋ยวเราสูง
คือตีมาแต่พุ่นว่าบ้านอีหยังพอ บุงข่าบุงข่าเห็นตีมาแต่ทางพุ่นอ้อม
คุณค่าหน้าเกี่ยว
ตลาดบ้านด่านมื้อฝนตกครับ ทางคุณกับเขาอะไรซอยนะมันจืดเลยแต่ว่า ผลไม้หลายหลายเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้ากันหลายครับพี่น้องทางลาวกับมาหลายกัน เขาเจ้าซื้ออยู่ซอยนี่ ขึ้นมาเพิ่นก็มาวางอยู่นี่ สะออกแล้วบัดนี้
ไปพ่อ เมื่อ
เมื่อเกิดเมื่อขานแล้วคราวนี้
คือเมื่อเร็วแท้มาเหมาซะก่อน
โอมสื่อกบค่ะ หอมลอยหาสิบ
เขาเอิ้นปลาอีกำบ่แม่
ไปตู้ไปกำ
ปลาอีตุปลาอีกำอันตัวใหญ่ๆแห้งๆอันปลาหยัง
อ่าไปอีตู้ไปกำคือกันน่ะ
คือกัน
มันเออนี่กระดูกนี่มันกับว่าท่านใหญ่บัด
พ่วงละร้อย
ร้อยเดียว
ร้อยกับห้าสิบ ปลาหลาบ มีหอยเดือมี อู้หลายแนวอยู่เลยครับคุณปลาขอก็มีที่โปมมันนี่ น้ำจนไหลทาง ครบหน่อยแล้วบ่ กบน้อยกบน้อยกบเพื่อเขียด
กบกบจ้ะถ้ามีทั้งกบทั้งเขียด
เพิ่งกบเพิ่งเขียด
มาน้ำกัน มาน้ำกันกบกับเขียด
ผงละห้าสิบบาท
จ้าทุ่งละห้าสิบ
ต้มใส่ผักกระเนียงเนาะโอ้สักแน่เลย
เออมาเพียจ้าทุ่งละเก้าบาท ดอกกี้มีเจ้าบาทสิบบาทจ้า
ตลาดบ้านด่าน มันฝนตกมื้อนี้เบิ่งแม่ค้าก็สิบ่มาหลายปานใด คนก็บ่ค่อยเลาะปานใด แต่ว่าก็มาอาจจะมาสวยครับมาทาด่าน